ก็ไม่สน
เล่นไม่เก่งเลย
เห็น M4 ปะ
ไม่ได้หน่อยใช่ โอ้ผมเห็นเต็มเลยแถวบ้านที่ผมพักอะจำไม่ได้ละ มีคนพูดเป็นนะพี่
อะไร
แถวแถว แถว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 เนี้ยแถวมา แถวนะ ผมพร้อมเข้าวงแล้ว
พี่พร้อมแล้วพี่หา M4
ใครมาลงนี่กันวะ
เจ็ดเค
ไม่รู้ใครปาโดด
เอ้าก็เห็นมีคนปักหมุด
ไม่นะพี่ไม่ได้พาพี่มีคนปักหมุด
ปักเล่นเว้ย
เอ้า
ผมลองเมาส์อยู่
อ๋อ ไปกดเมาส์ใหม่
เออแม่งเมาส์เป็นที่อะไรก็ไม่รู้กดคลิกขวาแม่งติดมั่งไม่ติดมั่งต้องกดแรงๆอ่ะมันถึงจะติดอ่ะพี่
กดแบบไหนกดแบบ
น่าจะเข้ารอบแล้ว
ปัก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 
อะไรก็เกินนี่ต้องแบบมีน้ำหนักนิดหน่อยอ่ะแม่งถึงจะติดให้ผมตอนนี้ไม่รู้เป็นที่อะไรไม่รู้
อือหือ ที่เราก็หาเป็น
เล่นขอบลาเบนไหม
เออได้ได้เผื่อวงอาจจะดีดคืนก็ได้
ขอบเนินอะ
พี่ขอฟาร์มก่อน ยาน้ำไม่มีเลย
แค่ประตูเปิดแล้วอ่ะพี่
ลาเบนเหรอ
อ่ะยังไม่เปิดยังไม่เปิด ประตูบ้านเป็นสีน้ำตาลเฉยเลยประตูบ้านขาวอ่ะประตูสีเขียว ที่แพ็กเหลือ
เฮ้ยรถมา
แล้ว
ทิมพี่ทิมพี่ทิมพี่
มอไซค์อะดิยิงไม่ทัน มอไซค์มัน
ผมไม่ได้ทิมใช่ปะ
ไม่ไม่ไม่มันขี่เลย พี่วิ่งออกมายิงมันเลยหักออก
มันไม่ได้เบาเลยเมื่อกี้
มันต้องเบาแล้ว
ไปแล้ว
ไปแล้วขี่ยาวเลย โอ้โหวิ่งตั้งนานเพิ่งเจอ ยาน้ำป๋องเดียว
วงลาเบนปะเนี่ย
แล้วเดี๋ยววงอาจจะบีบกลับลาไปก็ได้เผื่อจบนู่นนู่น ไม่นัดอ่ะ
เกม เป็นเรียนไมนัส
แจ็คกี้
รถวิ่งออกเห็นปะ รถแรงอ่ะ อยู่เนี่ย โอ้เต็มที่เลยอยู่บ้านเนี่ย
อืม ให้เราตกมันละ อ่ะยิงเลยเหรอ
ยิงเถอะพี่
ได้ได้
<laughs> กระสุนเราเยอะยิงไปเถอะ ก่อนที่เราจะไม่ได้ยิงใคร
ระวังหลังมาเด้อ
พี่ก็ดูดิพี่ดูให้ หัวแตกหัวแตกตัวแดงตรงอะไร ผมบวกกันนะ ไปหาแยกบวกกันนะ เจาะยางรถแม่ง วิ่งลงไปเรื่อยมันกักศพอยู่ อยู่อย่างเงี้ย
บ้านข้างล่างนี้มีคนปะเนี่ย
ไม่มีพี่
คิดทิมเลยนะ ไม่มีใช่ไหม
No
โอเคทิมแล้วกัน
อืม อ่า แต่ว่า อยากกินอะไรอะเดี๋ยวพาไปเลี้ยง อืม โอ้เก่งมากเก่งมาก
อ๋อไปบ้านนู้นเหรอ ไม่อยากยิงทำที่อะไรกูอยู่ต้องไกลอะไรเหรอ ยิงกูน็อกมึงก็ยิงได้ไอ้ที่อ่ะ
บ้านนี้มีคนนะ
มาสองขับรถออกมา
บ้านมีแล้วเหรอ
ขับรถมาเล่นเลย อยู่อย่างเงี้ยเลย
เม็ดหนึ่ง ไกลเกินยิงไม่โดนเลย
เฮ้ยมอไซค์มา
เอาใช้ผมเอาใช้ผม
ตามเอ๊ะ
รถทิ่มห้องน้ำนี่รถทิ่มห้องน้ำ บ้านนี้มีคนนะ
บวกกันตรงนี้ละ
แล้วลงแล้ว
มาร์กหนึ่งมีนะ
เนี่ยยิงสแปมเยอะจัดแต่ไม่โดนเลยอะ จอดเนยจอดเนยเนี่ย
สามตัวเลย
ใช่อุ้ยเหี้ย หัวแตกเอ้ยหัว
เสียงตรงไหนอะสไนตรงไหนอะ
ไม่รู้
เอาตรงนี้
ผมอะ ยังไม่สู้กับใครละ
ตรงนี้เนาะ
ออกขวา
เฮ้ยไอ้บอยระวังบอย
เอา mark สี่ยังอยู่พี่
โอเคตรงนี้ออกมาเนี่ย เฮ้ยมายัดเรา
ผมดู mark สี่ให้
อยู่นี่ละอยู่นี่ละ
ตรงนี้จอดนะบอยเองไหลขอบไปได้ปะเล่นอย่างนี้ได้ปะ
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
เออเองไหลไปตีมันได้ปะไปยิงฟรีได้ปะ
หัวแตกหัวแตก สองนัด ไม่ตายวะ
ได้พี่แต่ผมต้องทิ้ง mark สี่อ่ะ ผมต้องทิ้งซ้ายอ่ะ
โอเองยิงดิหลังบ้านเนี้ย
ถ้าผมไปอ่ะ
บ้านไหนวะพี่
มาบ้านหลังบ้านหลังบ้านหลังบ้าน
ไม่ผมโดนตรงนี้อยู่ไงเนี่ยไอ้ตรงม้าผมอะ ตรงสโมกอะเห็นป่ะมันตรงสโมกหลังรถอะรถเจาะยางแล้ว
อ๋อ
ผมต้องเล่นวงนี้ว่ะ
ใช่เองต้องเล่นตรงนั้นแหละเล่นตรงนั้นก็ได้ ไอตัวบนไม้นะปวดยัง
หลังบ้านนะแกวิ่งไป วิ่งโล่งๆเลยแกเห็นปะ ตรงเนี้ย mark สี่
รถจะมาทิ่มผมอะ รถมารถมารถมา
ใจเย็นปั๊มยาอยู่ ตรงไหนน้องบอย
ขวาพี่
รถมาข้างหลังพี่
ขวาสุดเลย
พี่ทำรถมาจอดบนเขา
เจ็บมาก
จอดยังอะ
เจ็บมากจอนี้
ปิ้นมันปิ้นมันปิ้นมันปิ้น
ผมขึ้นเอามา ตรงมาร์กเลยใช่ป่ะ
ใช่ตรงมากเลย สองตัวนะ
ผมต้องสโมกเลยเหรอ
พี่เดินไปปิดได้นะ หมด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 แล้วหมดแล้วหมดแล้ว
โอเค
เคลียร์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  เอ้ยมันมาชิดเรามันมาชิดเรา มันทิ่มเรามันทิ่มเรา เอ้ยเฮ้ยเพื่อนค้ำบนเขา เฮ้ย เอาทุบดิ มันอยู่ในบ้านแล้วนะ
เฮ้ยมันขึ้นรถเต่าอยู่รอ
เนี่ยอยู่กับพี่
มันขึ้นรถเต่าไป
มันมาชนพี่มาชนพี่
ไอ้น้อง คุณตี้นะคุณตี้ไอ้ที่
พี่วิ่งโล่งๆขวาเลย
อยู่บ้านขาวนะไอตัวนั้นอยู่บ้านขาวนะ
หมดละโอเค
อ้าวหมดแล้วเหรอ
หมดละ
วัด กูไม่ได้ทำอะไรเลย ไอ้แจ็คกี้แม่งยิงฟรีจัดไอ้สัส